สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ TGT Channel ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Legend of Zelda Breath of the Wild กันนะครับผม วันนี้มาเข้าตั้งแต่หน้าเลือกเกมกันเลยครับผมว่าจะมาสอนวิธีการเล่น Master Mode กันครับ เปิดเกมมาแล้วก็เลือก User นะครับผมนะ พอเข้ามาที่หน้า Title นะครับผมนะ เราจะมีให้เลือกครับ Play in Master Mode ครับ การจะเลือกอันนี้ได้ครับ เราจะต้องซื้อ DLC ก่อนนะครับ DLC ก็ซื้อจากตรงนี้ได้เลยครับ เราซื้อเสร็จนะครับ เราจะสามารถเข้าไปที่ Play in Master Mode ได้นะครับผมนะ แล้วก็เลือกกดโอเค หน้า Title ครับ ก็จะไปที่ Master Mode นะครับผมนะ คราวนี้ Master Mode นี่ก็คือเดี๋ยวจะอธิบายก่อนนะ Save นะครับ Save ของ Master Mode นะครับ จะแยกออกจาก Save ของ Normal Mode นะครับผมนะ ถ้าใครเล่น Normal Mode ไว้นะครับ ก็แล้วอยากจะมาเล่น Master Mode นะครับ จะต้องเริ่มต้นใหม่นะครับผมนะ แล้วก็ Master Mode นะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นที่เล่นมาแล้วระดับหนึ่งครับ มีความชำนาญแล้วนะครับผมนะ ไม่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะฮะ แล้วคราวนี้ผมจะมาเริ่มเล่นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมนะ ไปที่ New Game นะครับ จะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับผมว่ามีอะไรบ้างที่ต่างจาก normal mode นะครับสำหรับ Master Mode ครับอันดับแรกนะครับผมก็คือหน้า loading เกมนะครับผมนะ จะเป็นสีแดงนะครับผมนะ แล้วก็ส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ จะไม่ต่างจาก normal mode นะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิม ด้านซ้ายล่างครับจะมีสัญลักษณ์ของ Triforce นะครับผมนะโชว์ขึ้นมานะครับผมเป็นการบ่งบอกว่าเป็นการเล่น Master Mode อยู่นะฮะใน Master Mode จะมีอะไรบ้างนะครับผมนะอันดับแรกนะครับคือเรื่องของ Monster นะครับผม Monster จะมีความโหดขึ้นแล้วก็ในการจัดการยากขึ้นนะครับผมเช่น Monster ที่เป็น Golden นะครับGolden Goblin นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับผมนะ Master Mode จะมีGolden Goblin นะครับที่มีพลังชีวิตอึดมากนะครับผมอึดกว่า Silver Goblin นะฮะจำเป็นจะต้องใช้อาวุธที่มีพลังโจมตีเยอะๆนะฮะตีมันฮะถึงจะตายนะครับผม นอกจากมี Gold Goblin แล้วก็ยังมี Golden Moblin นะครับผมนะ แล้วก็พวก Silver Moblin นะครับมากขึ้นนะฮะแล้วก็มีกิ้งก่าสีทองนะฮะอันนี้มีเหมือนกัน แล้วก็ monster golden อีกอันหนึ่งก็คือลูกพี่ไลเนลนะครับผม golden ไลเนลสีทองนะฮะ จะมีพลังชีวิตอึดมากขึ้นนะครับจัดการยากขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ monster ทุกตัวในโหมด Master Mode นี้ครับจะสามารถ regen เลือดได้นะครับผม เมื่อเราโจมตีและลดพลังชีวิตมานะครับถ้าเราหยุดโจมตีไปครับมันก็จะสามารถฟื้นเลือดได้นะครับ รวมถึงบอสต่างๆนะครับก็สามารถ regen เลือดได้เหมือนกันนะครับผม จะทำให้การจัดการ monster ทำได้ยากขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นลูกพี่ไลเนลนะครับผมนะ เราอาจจะต้องใช้ธนูสกิดนะครับลูกพี่ไลเนลในระหว่างต่อสู้นะครับเพราะในช่วงที่เรายังไม่สามารถโจมตีได้ครับมันจะฟื้นเลือดขึ้นมานะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับผมนะก็จะมีความยากในเรื่องของการปัดเลเซอร์ของ Guardian ครับเนื่องจากมีการ delay ในช่วงของการยิงครับจะมีจังหวะหลอกนะครับผมทำให้เราปัดเลเซอร์ ได้ยากขึ้นนะฮะโดนหลอกงั้น ประมาณนี้นะครับนี่คือความยากของการเล่น Master Mode นะครับผมนะ ทีนี้ เราจะเริ่มเล่น Master Mode ยังไงครับให้ ได้ไปอย่างราบรื่นนะครับโดยไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้นะครับผมนะ วิธีนะครับเราจะมาสอนวิธีว่าเล่น Master Mode อย่างไรนะครับผมนะ เราจะมาสรุปกันนะครับผมนะ เริ่มแรกนะครับเราจะต้องฟาร์มอาวุธก่อนนะครับในดินแดนแห่งเกตพาทูนตอนจุดเริ่มต้นนะฮะ ฟาร์มพวกกิ่งไม้ขวานแล้วก็ดาบนะฮะ แล้วก็ธนูนะฮะ ที่อยู่ด้านบนของ Temple of Time หาธนูเสร็จก็ต้องมาหาลูกธนูต่อฮะลูกธนูก็ ด้าน เราสามารถเก็บได้ครับโดยการ ย่อง stealth นะครับ เพื่อไม่ให้ monster ที่อยู่ด้านข้างครับรู้ตัวนะฮะ อันนี้ก็คือวิธีการหาอาวุธช่วงเริ่มต้นนะครับที่บอกว่าอาวุธหายากเหลือเกินแตกง่ายเหลือเกินนะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะไปบวกกับ monster นะครับ ต่อสู้เราจะต้องเตรียมให้พร้อมนะครับอาวุธให้พร้อมเราจะต้อง ตีให้จัดการ monster ให้ตายนะครับผมถ้าไม่ตาย monster จะรีเลือดใหม่ครับซึ่งจะทำให้เราเสีย อาวุธที่เราใช้ในการต่อสู้ไปนะครับผมนะ ในช่วงแรกของเกมนะครับเราควรจะหลีกเลี่ยงในการต่อสู้กับพวก monster ครับที่มีจำนวนเยอะๆนะครับผมนะ เพื่อที่ไม่เปลืองอาวุธนะครับผมนะ อาวุธจะได้ไม่แตกบ่อยนะครับ แล้วก็สังเกตที่จุดต่างๆใช้กล้องส่องนะครับว่ามี monster ที่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับเราก็หลบเดินอ้อมไปนะครับผมนะ จะมีบางตัวถ้าเห็นถ้าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับเราก็ต้อง วิ่งหนีอย่างเดียวครับผมแล้วก็ระวัง stamina หมดนะครับ หนีไม่ทันก็โดนฟันเรียบร้อยนะครับผม กลับไปเกิดใหม่นะครับผม แล้วก็ใน Great Plateau นะครับจุดเริ่มต้นของเกมมันก็ยังมี monster ไลเนลนะครับผมนะ ซึ่งเรายังไม่สามารถสู้ได้ในตอนนี้นะครับผมนะ ยังไม่ OP พอนะครับผมนะเราก็ต้องเดินอ้อมเพื่อที่จะไปทำภารกิจอื่นๆนะครับผมนะ ต่อมานะครับผมนะเราจะ เริ่มเล่นนะครับโดยการนะครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือเคลียร์ main quest ให้หมดครับก็คือโดยการเปิดหอคอยนะครับ แล้วก็โหลด map ให้เรียบร้อยนะครับ พอเราโหลดแผนที่ได้เรียบร้อยนะครับเราก็เอาแผน เดินทางต่อโดยการเคลียร์ศาลเจ้านะครับใน ทั้ง4นะครับของ Great Plateau นะครับแล้วก็โหลด skill นะครับ โดย skill แรกครับที่ได้นะครับก็คือเป็น skill พลังแม่เหล็กนะครับผมนะ Magnesis นะครับ จากนั้นนะครับก็เคลียร์ puzzle ในศาลเจ้านะครับแล้วก็รับ Spirit Orb นะครับเพื่อเอาไว้แลกกับ แลกหัวใจแล้วก็ stamina นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเก็บศาลเจ้าอีก3อันที่เหลือครับศาลเจ้าต่อไปก็คือศาลเจ้าระเบิดนะฮะ โหลดรับพลังนะครับ skill Remote Bomb นะครับสำหรับการ ทำระเบิดนะครับระเบิดสี่เหลี่ยมแล้วก็ระเบิดกลมนะฮะ แล้วก็ไปอีก2ศาลเจ้าครับก็คือศาลเจ้าหยุดเวลานะครับรับพลังหยุดเวลาแล้วก็ไปศาลเจ้าน้ำแข็งนะครับอยู่บนภูเขานะฮะ เพื่อรับโหลดพลังของนะครับ การสร้างผลึกน้ำแข็งนะครับ อันนี้หลายๆคนคงทราบแล้วนะครับผมนะจากการเล่น Main Quest นะครับ ใน normal mode นะฮะ หลังจากนั้นก็เอา Spirit Orb ที่ได้จากการเคลียร์ศาลเจ้าครับไปแลกครับเพื่อ แลกหัวใจหรือ stamina ก็ได้ครับแต่ Master Mode ขอแนะนำให้เป็น stamina ก่อนนะครับผมนะเพื่อที่จะใช้ในการวิ่งหนี monster นะครับผมนะ จะได้อึดขึ้นนะครับจะได้ไม่เหนื่อยนะฮะ แล้วก็พอรับ สปิริตแลกสปิริตเรียบร้อยนะครับก็ไปคุยกับตาลุงนะครับคิงโรมนะฮะ คิงโรมก็จะให้ paraglider นะครับผมมากับเรามานะฮะ จะทำให้เราสามารถนะครับออกจากดินแดนแห่ง Great Plateau ได้นะครับ ในระหว่างที่ ก่อนที่จะออกนะครับ จาก Great Plateau นะครับหรือในช่วงเวลาที่จะเคลียร์ศาลเจ้าเนี่ยก็พยายาม ฟาร์มพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ ได้แก่พวกแร่แล้วก็วัตถุดิบในการทำอาหารนะครับ พวกนี้วัตถุดิบพวกนี้ครับเราจะต้องเอาไปทำอาหารนะครับไว้ใช้ในการ เพิ่มพลังในการต่อสู้กับพวก monster นะครับ แล้วก็เรายังสามารถฟาร์มนะครับลูกธนูนะครับจากตรงนี้ได้นะครับโดยใช้ ที่พาด เหล็กพาดกระดานอันนี้ครับผมพาดไปตรงนี้ได้ฮะ วางเสร็จเราก็เดินเข้าไปครับผม เพื่อเปิดหีบออกมานะครับ เราจะได้ Ice Arrow นะครับธนูน้ำแข็งนะครับอย่างละ5ดอกแล้วก็เปิดอีกอันนึงนะครับ เป็น Fire Arrow นะฮะ ทีนี้เราก็สามารถเอาไปใช้สู้กับพวก monster ได้นะฮะแล้วก็ Master Mode มีจุดพิเศษในการหาของอีกอันนึงครับก็คือบอล Octo Balloon ครับปลาหมึกบอลลูน เราสามารถเก็บของจากตรงนี้ได้นะครับเปิดหีบออกมาครับจะได้ของดีพอสมควรนะครับ เราสามารถหาของเพิ่มพวกอาวุธแล้วก็วัตถุดิบได้ครับจากการสแกน Amiibo นะครับ โดยถ้าเกิดเราเคลียร์ศาลเจ้าแม่เหล็กนะครับเราก็สามารถเริ่มใช้ Amiibo ได้เลยนะครับ เราสามารถเอา อาวุธจาก Amiibo ครับไปใช้ใน ลุยใน Master Mode ได้นะครับ ทีนี้นะครับพอเราได้ paraglider แล้วเราจะเตรียมที่จะออกไปจาก Great Plateau นะครับ ก่อนที่จะไปหาอิมป้านะครับผมแนะนำนะครับผมถ้าอยากจะไปแบบว่าเล่นให้สบายนะครับแนะนำให้ไปที่ตรงนี้ก่อนฮะหลายใครหลายๆคงทราบนะครับก็คือปราสาทไฮรูนนะฮะเราจะไปเดินไปที่ตรงนั้นก่อนนะครับ ในระหว่างทางจะเจอพวก monster ดักมาก็พยายามหลบหลบไม่ได้ก็จะต้องจัดการนะครับผมนะอย่าง guardian ตัวนี้นะครับต้องปัดเลเซอร์ทิ้ง พอมาถึงใกล้ถึงด้านหลังปราสาทนะครับก็จะมี Octo Balloon นะครับที่ให้เก็บของนะครับก็พยายามเก็บ หีบที่อยู่ บนแพลอยนะครับ เราจะทำให้ตัวละครนะครับมีอาวุธที่ แข็ง อาวุธแรงขึ้นนะครับทำให้ตัวละครเรามีความเป็น OP มากขึ้นนะฮะเก่งมากขึ้นสามารถลุยกับพวกมอนได้ ตอนนี้นะครับพอมาถึงปราสาทครับด้านหลังปราสาทครับ ตอนนี้ stamina ยังน้อยอยู่แล้วก็หัวใจก็อยู่แค่3ดวงนะฮะเรายังไม่สามารถลุยได้ฮะก็แนะนำว่าให้ วิธีนี้ครับก็คือสร้างผลึกน้ำแข็งครับ กระโดดไปเรื่อยๆนะครับไต่ไปเรื่อยๆ จนมาถึงนะครับด้านหลังของปราสาทนะฮะ เราจะมาฟาร์มอาวุธกันที่นี่นะครับที่ผมเคยสอนไว้คลิปคราวที่ก่อนนู้นนะฮะ ไปคลิกลิงก์ได้นะครับ เข้ามาที่ด้านหลังครับก็ระวัง guardian สอยนะครับผมนะ เราห้ามโดนเด็ดขาดนะครับผมตายทันที เราจะหยิบดาบไฟอันนี้ก่อนนะครับผมนะ จากนั้นก็หลบหลีกให้ได้นะครับผมแล้วก็มาตรงนี้นะครับผม แท่นคบเพลิงนะฮะเอาดาบไฟที่ได้มานะครับ จุดคบเพลิงนะครับเพื่อเปิดศาลเจ้าของด้านหลังของปราสาทนี้ครับ ในช่วงเริ่มต้นครับยังไม่ต้องไปเคลียร์ใน ศาลเจ้านี้นะครับผมนะมันเป็นศาลเจ้าที่มี guardian นะครับไว้ต่อสู้นะครับเรายังสู้กับเขาไม่ได้นะครับให้ทำการ mark map ของศาลเจ้านี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการเป็นจุดสตาร์ทนะครับสำหรับการฟาร์มอาวุธในปราสาทนะฮะ พอมาถึงตรงนี้นะครับเราก็ตามที่เคยสอนไว้นะครับก็คือ หาอาวุธนะครับมาใช้เลยนะครับผมนะพวกโล่ อาวุธหนักๆนะฮะโจมตีแรงๆนะฮะนี่ ประมาณนี้ ถ้าพกดาบสายฟ้ามาด้วยก็จะดีมากครับสามารถปลดอาวุธของพวก monster แล้วก็เก็บเอามาเป็นของเราได้นะฮะอันนี้ก็คือวิธีการทำให้ตัวละครเรา OP ยิ่งขึ้นนะครับเก่งเทพๆในตอนเริ่มต้นจะได้ สามารถเล่น Master Mode ได้อย่างง่ายดายนะครับผมนะไม่หัวร้อนนะฮะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับช่อง TGT Channel ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ